สายฟ้าพายุฉลองวันเกิดพร้อมหน้าครอบครัวสุดอบอุ่น ร้องเพลงเองเสียงแจ๋วมาก เผลอแป๊บเดียวอายุก็ครบ ห้า ขวบแล้วสำหรับคู่ฝาแฝดซุปตาฟันน้ำนม น้องสายฟ้า น้องพายุ ลูกชายของชมพู่อารยา และน็อตวิศรุตที่เพิ่งจะฉลองวันคล้ายวันเกิดไปเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยทางด้านอินสตาแกรมของหวานเจี๊ยบผู้จัดการส่วนตัวของสาวชมพู่อารยา ก็ได้เผยโมเมนต์สุดอบอุ่นที่ครอบครัวของซุปตาสาวได้อยู่เป่าเค้กพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างอบอุ่น โดยปีนี้ก็มีสมาชิกคนใหม่น้องแอบิเกลมาร่วมงานวันเกิดของพี่ชายสายฟ้าพายุด้วย หน้าตาแป้นแลนยิ้มแย้มแจ่มใสมาก โดยทางด้านของพี่สายฟ้าพายุก็ดูตื่นเต้นกับเค้กก้อนโตที่อยู่ตรงหน้าวางเรียงรายอยู่หลายก้อนงานนี้นอกจากคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับจะเข้ามาร่วมอวยพรให้กับน้องสายฟ้าพายุกันแล้ว หลายคนยังอดคอมเมนต์แซวเสียงใสแจ๋วๆของสองหนุ่มที่โชว์พลังเสียงได้ดังฟังชัดเลยจริงๆ
Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday.
อ้าว วิ่งไปเป่าหน้าเลยวิ่งเป่าหน้า วิ่งเป่าแม่เลยวิ่งเป่าแม่วิ่งเป่าแม่
เก่งมาก
วิ่งไปเป่าแม่เลยวิ่งไปเป่าแม่ วิ่งเป่าแม่วิ่งเป่าแม่ ไม่เอาไม่ร้องให้เป่าเลยเป่าเลย โอเค
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ